ปีใหม่ เราผู้รับปีใหม่ก็คือคนคนเก่า เคยทำความ <coughs> ไม่ดีไม่งามมาจากไหนในคนเก่าคนนี้นะ ที่นี่เป็นปีใหม่เปลี่ยนแปลงเสียใหม่บ้างนะ อะไรที่ไม่ดีไม่งามให้เปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ขึ้นมาจากคนชั่วเป็นคนดีเป็นคนมีศีลมีธรรมมีจิตใจงามสง่าผ่าเผยสงบร่มเย็น จะสมว่าขึ้นปีใหม่เราเป็นคนใหม่ขึ้นมาจากความมัวหมองทั้งหลายกลายเป็นความ <coughs> สงบร่มเย็นเป็นความสุขความเจริญภายในใจนี่จะสมชื่อสมนามว่าเรา รับปีใหม่วันนี้เป็นวันปีใหม่ปรากฏขึ้นมาแล้วให้เราเปลี่ยนแปลงเสียใหม่อะไรที่ไม่ดีให้เปลี่ยนแปลงเสียตั้งแต่บัดนี้ต่อไป ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะตายจมอยู่นี่กองกันอยู่นี่ตลอดไปอันมืดกับแจ้งไม่มีปัญหาอะไรเขาเคยมีมาตั้งกับตั้งกันแล้วมืดกับแจ้งแต่ตัวเราเองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ร้อยสันพันคมนะ ออกจากมนุษย์นี่ ถ้าได้ทำความชั่วช้าละโมงมากโดดลงนรกเขาไปสวรรค์นิพพานกันมากน้อยเพียงไรไม่สนใจโดดลงนรกหลุมใหญ่ๆโตๆเรียกว่าอเวจีมหานรก โดยไม่ต้องฟังเสียงใครเพราะอำนาจแห่งกรรมใส่ลงไปทีเดียวตูมเลย อย่างนี้มีมากต่อมากจึงขอให้พี่น้องหลายให้ฟังให้ดีนะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่านเรียกว่าเอกนามจริง หนึ่งไม่มีสอง นี่แหละคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะสอนแบบเดียวกันหมด เพราะอะไรเพราะ เอกนามจริงพระญาณอย่างทราบ ในเหตุการณ์ทั้งหลาย ลึกตื้นยาวละเอียด เต็มกำลังความสามารถของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงทำนายอะไรแล้วไม่มีผิด กงแน่วกงแน่วจึงเรียกว่าเอกนามจริง หนึ่งไม่มีสอง คำว่าอย่างไรแล้วถูกต้อง ธรรมก็เป็นสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกอย่างควรที่เราชาวพุทธจะนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติตนเอง ถึงจะยากลำบากลำบนก็ให้คิดถึงพระพุทธเจ้าผู้สร้างบารมีมา หนักขนาดไหนนานขนาดไหน16อสงไขยบ้าง8อสงไขยบ้าง4อสงไขยบ้างหนักมากยิ่งกว่าเราขนาดไหนไอ้เราที่จะแบกหามตัวเองไปด้วยความดีทั้งหลายเต็มกำลังความสามารถของเราทำไมจะทำไม่ได้ เราเทียบท่านสิ พระพุทธเจ้าของเราองค์ปัจจุบันนี้ก็4อสงไขยเวลาจะได้ตรัสรู้ก็ทรงสลบถึง3หนถ้าไม่ฟื้นก็ตายนั่นหนักไหมพิจารณาสิสาวกทั้งหลายก็เหมือนกันทำความภาคความเพียรตาแตกก็มีไม่ยอมหลับยอมนอน ฝ่าเท้าแตกก็มีเดินจงกรมไม่มีเวลาวันหยุดยั้ง นี่ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกองทุกข์เท่านั้นควรจะนำมาเป็นคติเครื่องเตือนใจพวกเราบ้าง อย่ามีแต่ความสนุกสนานลื่นเริงไปกับวันคืนปีเดือนซึ่งเป็นมืดกับแจ้งนี้เพียงเท่านั้นไม่เห็นเกิดประโยชน์อะไร ผู้ที่จะรับเคราะห์รับกรรมรับดีรับชั่วเป็นเราไม่ใช่มืดกับแจ้งปีใหม่ปีเก่าเป็นผู้มารับเคราะห์รับกรรมนะเราเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมเองดีชั่วเป็นของเรา ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาให้เราพิจารณาแก้ไขดัดแปลงตนเองจะเป็นคนดีตลอดไป พากันตั้งอกตั้งใจ ให้เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าไม่มีสองเอกนามจริง พยานอย่างทราบ ไม่มีสองพระวาจาที่รับสั่งหรือสอนโลกทั้งหลายนั้นก็ไม่มีสอง กงแน่ว่าบาปมี บุญมีจริงๆนรกสวรรค์เปรต ผีประเภทต่างๆมีตามนั้นไม่ผิดพลาดเลยสวรรค์มีนิพพานมีพรหมโลกมีนิพพานมีนรกอเวจีมีตามนั้นด้วยพระญาณอย่างทราบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราเป็นพวกตาบอด <coughs> หูหนวกก็ให้คืบคลานไปตามผู้หูดีตาดี ท่านว่าอย่างไงก็ให้เดินตามท่านไปจะไม่ตกเหวตกหลุมตกบ่อด้วยอำนาจทิฏฐิของตนว่าเป็นคนเก่งคนเก่งแล้วรับอันตรายก็คือคนเก่งตาบอดนั่นแหละ พระพุทธเจ้าพระสาวกทั้งหลายถ้าไม่ใช่คนตาบอดควรจะยึดท่านเป็นหลักเป็นเกณฑ์ แก่พวกเราทั้งหลายไม่มากก็ขอให้ได้ในนามว่าลูกศิษย์มีครูสอนไม่เตลิดเปิดเปิงไม่ฟังเสียงใครอย่างนั้นใช่ไม่ได้